สวัสดีครับผมยุรนันท์ทองชา
สวัสดีครับ และศักดิพงศ์ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะครับในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับในที่สุด เอเลี่ยนก็บุกมายังอุบลราชธานีแล้ว นะครับ
เพราะเราอยู่กับโน้ตบุ๊กที่มีชื่อว่า
Alienware
Alienware
M15 R3 ตัวใหม่ล่าสุด 2020 กันเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา
แกะกล่อง
ทำการแกะกล่อง unbox ให้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน
ครับ
แกะเลยครับ
แกะตรงไหนพี่
กรีดเลยครับข้างบนเลย
อ๋อ
First Impression นะครับการเจอครั้งแรกก็มาพร้อมกล่องสีขาวนะครับมีโลโก้ Alienware ตรงนี้นะครับ พร้อมคำว่า Alienware ตรงนี้เลย ข้างๆก็จะมี M15 นะครับ
ตรงนี้ อันนี้มันจะมีอะไรบอกบ้าง
ข้างจะมีโลโก้นะครับ Command Center ครับ Alienware Command Center มี Killer Wi-Fi
ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6
Thunderbolt นะครับ
อันนี้โบ
Cryotech นะครับแล้วก็ Alien Fix RGB นะครับตัวนี้ GFX AMP นะครับ
คืออะไรก็ไม่รู้
สุดยอดเลยครับเป็นครั้งแรกนะครับ ตื่นเต้นมากครับตัวนี้ นะครับต่อไปก็จะดูข้างในกล่องกันนะครับผม
เรามาดูข้างในดีกว่า ตึนตึนตึน
เลย
โอ้ยมันจะแกะยากขนาดนั้นเลยครับ
เป็น Alienware ครับ ฟืบนะครับตัวนี้ด้านในกล่องก็จะเป็น ปลอกรองอย่างดีแล้วก็
มีอะไรเลย
นะครับ
เฮ้ยอันนี้มันเป็น
เป็นโฟมครับกันกระแทกนะครับ เจ้าตัว Alienware M15 R3 ตัวนี้นะครับ
แล้วมันไม่มีอะไรห่อมาเลย
ไม่มีครับตัวนี้ด้วย body วัสดุนะครับเป็นแมกนีเซียมนะครับนี่ครับจับดูเลยไม่มีรอยนิ้วมือ
เราจับมัน
เป็นแมกนีเซียมอลลอย
นี่มันโน้ตบุ๊กในฝัน
ตัวบางเบาครับเป็น gaming แต่บางบางมากอะไรอุปกรณ์
เรามาดูข้างในดีกว่าข้างในก็จะมี
ใบ warranty นะครับ Alienware นะครับ
Alienware อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
อันนี้ยกขึ้นหน่อย
อันนี้จะเป็นคู่มือ
คู่มือ
ครับคู่มือไม่มีอะไรเป็นคู่มือเฉยๆครับ
ส่วนด้านตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว อะแดปเตอร์สายชาร์จ
นี่แหละที่ผมอยากเห็น
นี่เลยครับผม รีบ
อันเท่าฝ่ามือ
ครับตัวใหญ่นะครับตัวนี้มา240 วัตต์นะครับสายชาร์จ240 วัตต์
ตัวสาย AC นี่ให้เหมือนกับตัวของ
มาตรฐานทั่วไปครับ
เดสก์ท็อปเลย
ใช่ครับมาตรฐานทั่วไปได้เลย
มันจะไม่มี3รูเหมือนตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กทั่วไป240 วัตต์
240 วัตต์ครับเพราะตัวนี้มาพร้อมการ์ดจอ2 RTX 2070 8 กิก
โอ้
นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนะครับ ว่า รูปแบบการออกแบบการดีไซน์มีอะไรบ้างนะครับ แรกนะครับก็ข้างหลังนะครับตัวนี้ก็จะ น้ำหนักเบานะผมว่าถ้าเป็น gaming ประสิทธิภาพใช่เบามากบางด้วย
เบากว่า G5
ตัว body วัสดุก็นะครับเราจับไปเนี่ยจะไม่เป็นรอยนิ้วมือเลย
เป็นด้าน
ใช่ครับเป็นแมกนีเซียมอลลอยขอบด้านข้างก็จะเป็นพลาสติกนะครับใสๆมีโลโก้ Alienware ตรงนี้นะครับ การออกแบบนะครับข้างหน้าก็จะมีลำโพง2ตัว นะครับ มีตรงนี้ ตรงนี้นะครับ การระบายความร้อนนะครับข้างล่างนะครับก็จะทำออกมาเป็นตะข่ายรังผึ้ง ลองเปิดข้างใน มานะครับปั๊บโอ้โห
โอ้ตัวนี้คีย์บอร์ดเป็นอังกฤษทั้งหมด
ภาษาอังกฤษล้วนนะครับเป็นภาษาอังกฤษล้วนตัวคีย์บอร์ด
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะที่บอกละเอียดของ
Alienware
Premier Support
Core i7 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบ บางนะครับบางเฉียบเลย ตัวกล้อง แล้วก็มีไมค์2ตัวนะครับ
ตัวนี้จะไม่ติดสติกเกอร์การ์ดจอ
ไม่ได้ติดมานะครับ
พอร์ตเชื่อมต่อนะครับดูพอร์ตเชื่อมต่อ
สำหรับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อด้านข้าง ตัวนี้จะมี USB ให้2ช่องแล้วก็มี micro SD card reader นะครับสามารถเวลาเราถ่ายรูปถ่ายอะไรจากกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เอามา โอนถ่ายข้อมูลได้เลย
อันนี้สำคัญเพราะว่าบางยี่ห้อไม่มีสำหรับคนที่เล่นกล้องอะเวลาเขาต้องการเอาภาพเอาอะไรมา
ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ ครับเสียบได้เลยนะครับแล้วฝั่งด้านนี้นะครับก็จะมี
จะสะดวก
พอร์ตแลนนะครับเป็น Killer LAN เป็น Killer LAN แล้วก็มี USB 3.1 มี แจ็ค 3.5 ตรงนี้นะครับไว้ต่อ เชื่อมต่อหูฟังนะครับ ฝั่งนี้ด้านหลังก็จะมีเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนอีก2ช่องนะครับ แล้วก็จะมี ตัว Connect Display Port นะครับมี HDMI มี Display Port มีพอร์ต Thunderbolt 3 นะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็มี Single Lock นะครับ การระบายความร้อนก็จะมี 1 2 3 4ถือว่าสุดยอดนะครับ
ระบายความร้อนได้สี่
ตัวเล็กๆ แต่ผมว่ามันบางมากเลยนะ
บางครับ
gaming เนี่ยเบามากเลย
ถ้าเคยถือตัว โน้ตบุ๊ก gaming ของ Dell ตัวเก่าๆ มันจะรู้สึกแตกต่างเพราะว่าตัวนี้มันเบามาก
มันก็ high-end จริงๆเนาะ
ครับ
ทุกอย่างเลย
Legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming out your name?
สำหรับโน้ตบุ๊ก Alienware M15 R3 นี่นะครับ มาพร้อมกับ CPU Intel Core i7 Gen 10 10750H Speed 2.60 up to 5.0 GHz กันเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อม6 Core 12 Thread ตัวแรมให้มา 16 GB DDR4 2666 ให้ฮาร์ดดิสก์มาอีก 512 GB เป็น PCIe M2 SSD ครับ speed สูงตัวท็อป มาพร้อมการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 2070 8 GB GDDR6 กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็น 15.6 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz นะครับ ค่ากูเมสีนี่ 72% NTSC รับรองว่าค่าสีนี่คือให้มาตรงมากครับสำหรับงานออกแบบงานพิมพ์นะครับ แล้วก็สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ มี Killer Wi-Fi 6 AX Bluetooth 5.0 แล้วก็ Killer LAN นะครับ ก็บอกได้เลยว่าสเปคขนาดนี้คุ้มค่าจริงๆครับ
They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, legends never die.